สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ราศีกันย์ราศีพฤษภและราศีมังกร สิ่งที่คุณควรรู้นะคะ ช่วงนี้ด่วนมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของชาวธาตุดินนะคะสำหรับคนที่สมัครสมาชิกช่องหมอแจนขอบคุณมากๆ คุณจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย หรือถ้าอยากจะรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครก็สามารถกดนะคะมีลิงก์อยู่ที่ใต้ description box นะคะ ส่วนใครที่สนใจรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวก็สามารถอ่านราคานะคะ แล้วก็กฎกติกาเนาะแล้วก็ก่อนที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาถ้าคุณพร้อมโอนนะคะ จะปรึกษาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็สนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะ เอาละค่ะหมอแจนได้ทำการอธิษฐานจิตแล้วก็เปิดไพ่ไว้ให้ชาวธาตุดินสี่ใบแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นการขอบคุณนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว หมอแจนก็เลยคิดอยากจะทำพลังงานของการเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะให้กับพลังงานชาวธาตุดินทุกท่านที่ติดตามหมอแจนนะคะ เอาราคาไพ่ที่คุณได้นะ Knight of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ Knight of Pentacles Six of Swords นะคะ พลังงานไพ่ทั้งสี่ใบเนี้ยนะคะ มีแต่ธาตุลมเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็มีธาตุดินขาดธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายของ ชาวธาตุดินนะคะ คุณ ขาด passion นะคะ การกระตือรือร้นนะคะ หรือขาดแรงบันดาลใจนะ มีลักษณะของความเครียดนะคะ ความกังวลนะคะ หรือนอนไม่หลับมีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ หรือคุณอาจจะทำงานมาทั้งปีและไม่มีเวลาพักผ่อน มีเรื่องเครียดกังวลนะคะ แล้วก็ระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ภายในบ้านจะเจ็บป่วยด้วยนะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนอนไม่หลับ บางคนนะคะ ถ้าเป็นสวนะคะ ก็คือสูงวัยนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ ทีนี้ที่ตามมาก็คือการเป็นความดันนะคะ ความดันระบบเลือดในร่างกาย แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าระบบกระดูกนะคะ ก็คือคุณมักจะปวดหลัง บางคนที่ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้ลุกเดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะ จะมี energy ของพลังงานของปวดหลังนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า Office Syndrome นะคะ คอบ่าไหล่หลัง แล้วก็ใครบางคนนะคะ ระวังเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคประสาท เอ่อ เอ่อ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคนที่เป็นสวนะ ชาวธาตุดินก็ต้องระวังไว้ด้วย นะ ใครบางคนช่วงนี้นะคะ ก็คือจะต้อง เอ่อ ไปหาหมอนะคะ หรือเราอาจจะพาญาติผู้ใหญ่ไปพบแพทย์พบหมอก็ได้ แล้วก็บางโรคนะคะที่มันแฝงอยู่ในร่างกายเราเรารู้สึกเหมือนว่าโอเคร่างกายเรานะคะวันเวลาผ่านไปไม่เคยตรวจเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเลยนะคะอาจจะเจอโรคบางโรคที่แฝงมานะที่เราไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกช่วงนี้นะมันเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ควรเข้าไปพบแพทย์นะคะและทีนี้พลังงานนี้มันจะสามารถเขาเรียกว่าบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณอยากจะไปฉีดวัคซีนนะสมมุติถ้าฉีดวัคซีนก็ระวังจะแพ้วัคซีนนะแพ้เขาเรียกว่าอะไรอะนอนแบบแพ้นอนแบบเลยอะไรแบบนี้ไข้ขึ้นหรือมีไข้อ่อนๆลุมๆอะไรแบบนี้ก็นอนพักผ่อนนะอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยหรือใครบางคนที่วางแผนนะคะช่วงปีใหม่เช่น เราจะไปทำโบเอ่อเราจะไปฉีดโบท็อกไปศัลยกรรมใบหน้าไปเสริมทรวงอกนะคะอันนี้คือกรณีคนที่จะไปศัลยกรรมนะคะก็อาจจะแก้ดวงแก้เคล็ดอะไรแบบนี้ไปได้ว่าโอเคนะเรานะคะไปศัลยกรรมแล้วไปผ่าตัดแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะจบมันเป็นสถานการณ์ที่สิ่งนี้นะจะรู้แล้วก็จะจบไปนะคะเอาละค่ะเนาะก็ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญนะคะ คุณนะขาดการทานน้ำนะก็คือต้องเพิ่มธาตุน้ำในร่างกายก็คือทานน้ำให้มากขึ้นให้เยอะขึ้นนะคะหรือใครบางคนนะชาวธาตุดินช่วงนี้คุณอาจจะกำลังคิดหรือวางแผนในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในระยะยาวเช่นซื้อประกันทำประกันอะไรคล้ายๆแบบนี้สิ่งนี้นะคะทีนี้เขาบอกว่าสถานการณ์นี้นะคะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องเครียดนอนไม่หลับกังวลความดันหรืออะไรแบบนี้นะคะปวดหลังคอบ่าไหล่หลังเนี่ยเราก็ควรจะพักผ่อนนะคะนะคะถ้าเป็นสิ่งนั้นนะสถานการณ์มันก็จะทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูขึ้นมาได้นะคะบางคนอาจจะมีพลังงานของความซึมเศร้าหงอยเหงาขาด passion นะคะกำลังขี้เกียจกังวลแล้วก็คิดหรือเครียดกังวลเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะเรากำลังป่วยเป็นอะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องทอนซิลต่อมทอนซิลอักเสบนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงภูมิแพ้ถ้าเป็นแบบเบาๆนะคะทีนี้มันเป็นสถานการณ์ของว่าถ้าคุณกำลังจะเดินทางช่วงปีใหม่หรือใกล้ปีใหม่หรือเดินทางไปทางเรือไปทางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคะระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเราไปอยู่ในสถานที่ชุมชนหรือมีผู้คนมากมายอะไรแบบนี้นะเราก็อาจจะทำไมคะป้องกันนะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวกับโรคที่มาทางอากาศมาทางอะไรแบบนี้นะคะมาทางน้ำนะคะไปอยู่ในคนในสังคมหรือในชุมชนที่มันเป็นแบบเยอะหรือแออัดเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงหรือเราควรใส่แมสใส่หน้ากากนะคะให้ระวังตรงนี้และใครที่จะเดินทางไปเที่ยวทางทะเลทางน้ำทางอะไรก็แล้วแต่นะก็คือให้เขาเรียกว่าอะไรให้อย่าประมาทสื่อ สวมเสื้อชูชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ สมมติเราจะเดินทางข้ามเรือข้ามเกาะอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันพูดในลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆแบบนี้นะ อันนี้คือจะเป็นพลังงานของการเตือน บางคนนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคนนะคะ ให้เรารู้ว่าโอเคนะ ช่วงนี้คุณมีพลังงานแบบนี้ เครียดกังวล บางครั้งเรารู้สึกเหมือนว่าเราหมดไฟในการทำงาน ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่เรานอนไม่หลับ เราก็เลยคิดกังวล สิ่งนั้นสิ่งนี้ยังไม่ ยังไม่เป็นไปอย่างใจที่เราต้องการ นะ ทีนี้เขาบอกว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่กระทั่งโรคเกี่ยวกับเรื่องนอนไม่หลับ เครียดกังวลปวดหลังอะไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวสถานการณ์อะเวลานะคะ มันจะผ่านพ้นไปได้เช่นนะคะ ให้เราพักผ่อน ให้เราดื่มน้ำมากๆนะ ควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ลดความวิตกกังวลนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ มันเป็น energy ของเหมือนว่าเรานอนดึกจนเกินไป นอนดึกนะคะ มากกว่าสิ่งที่เรา เคยปฏิบัติเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ที่คุณมาฟังคลิปนี้นะชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ เอาละค่ะนะ ส่วนใครที่สนใจนะจะดูดวงส่วนตัวนะแต่มันจะมีอันนี้นะคะอาจจะมีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือหมายถึงว่าเราเนี่ยนะคะไปตรวจสุขภาพนะแล้วโรคที่มันแฝงอยู่ในร่างกายเช่น นะเราอาจจะเจอเนื้องอกหรืออาจจะเจอโรคอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ผ่าตัดแล้วจบไปนะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้บางที คุณกำลัง หมอนัดเนี่ยช่วงปลายปีนี้นะคะผ่าตัดเล็กๆหรือมีโรคอะไรบางโรคที่เราจะรับรู้แต่มันก็จะสามารถจบนะคะจบแบบรู้แล้วผ่าตัดแล้วจบสิ้นกระบวนการอะไรสิ่งเนี้ยนะคะคล้ายๆนะคล้ายๆสิ่งนี้นะแต่มันไม่จำเป็นจะต้องเกิดกับทุกคนนะคะชาวธาตุดินขึ้นอยู่กับวัยของคุณนะคะนะไม่ได้เป็นทุกคนนะคะอันนี้คือที่อ่าน ออกมาอ่านไพ่หรือพูดหรือบอกคือคำเตือนนะคะคำแนะนำนะคะแบบว่าเราอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนอนให้เพียงพอแล้วก็อย่ารู้สึกเหมือนหดหู่หรืออะไรแบบนี้นะคะให้ออกไปเจอแสงแดดออกไปนอกอาคารอะไปเจอพระอาทิตย์ตอนเช้าๆอะไรแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสดใสเฟรชขึ้นมาได้นะก็เป็นไปได้นะเหมือนใกล้สิ้นปีแล้วแหละชาวธาตุดินก็คือเหมือนทำงานมาเยอะทำงานมาหนักมาเหนื่อยเราก็พักผ่อนบ้างอะไรแบบนี้นะคะส่วนใครจะเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ก็คือนะคะก็นะคะเขาเรียกว่าอะไรช้าๆทำอะไรแบบให้รอบคอบนะคะคล้ายๆสิ่งนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะชาวธาตุดินเอาละค่ะนะหมอแจนเป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอันนี้อย่าวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุสมมุติว่าถ้าเราทำตัวแบบนี้ปฏิบัติตัวแบบนี้นอนดึกเราก็แก้นะแก้ไขพฤติกรรมของเราเราก็จะลดการเป็นโรคต่างๆนะคะ เอาละค่ะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนใครนะกำลังเป็นหรือสถานการณ์อะไรบอกยังไงนะคะ หรือตัวคุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนซิว่าเออที่เข้ามาทำคลิปที่ขึ้นมาทำคลิปแบบนี้เออมันตรงกับสถานการณ์ของคุณไหมชาวธาตุดินนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยสำหรับสมาชิกช่องได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ คุณก็ลองคอมเมนต์บอกหมอแจนซิว่าเออเป็นไหมตรงตรงกับสถานการณ์กับชีวิตของคุณไหมช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าโอเค มันเป็นเรื่องที่เตือนหรือบอกนะคะ เดี๋ยวถ้ามียอดวิวที่เยอะนะคะ หมอก็จะออกมาทำแล้วก็เตือนนะคะ บ่อยๆนะ เอาละค่ะนะ หวังว่านะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามหมอแจนนะคะ ชาวธาตุดินนะหมอแจนขอบคุณมากๆ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนสามารถโดเนทสนับสนุนนะคะ กด Super Thanks ได้ หรือสมัครสมาชิกช่องเราจะได้รับชมคลิปวิดีโอทุกคลิปที่หมอแจน run ก่อนใครนะคะ เพียงเดือนละ หกสิบห้า บาทเองนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนไพ่ทาโร่คลิปวิดีโอมีประมาณน่าจะประมาณ ยี่สิบ คลิปวิดีโอนะคะก็กดเข้าไปที่ เก้าร้อย บาทนะเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะอ่านไพ่ตรงจริตและสมัครสมาชิก เก้าร้อย เก้าร้อย เนี่ยเราจะได้เรียนไพ่ทาโร่ใน สิบ กว่าคลิปวิดีโอเกือบ ยี่สิบ วิดีโอนะคะ แล้วก็เราก็ได้ฟังคลิปวิดีโอดวงก่อนใครด้วยเช่นกันนะคะ จะได้หลาย step นะ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะชาวธาตุดิน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ